สวัสดีครับคลิปนี้มาตอบเป็นน้องข้างบนหน่อยครับบังเคยเจอพี่สวัยใจร้ายไหมครับ คำถามนี้นะครับน่าจะถามว่าผมอ่ะกับพี่สวัยเนี่ยเคยเจอกันข้างในไหมนะครับ ผมขอตอบนะครับว่าผมกับพี่สวัยเนี่ยอยู่ข้างในอ่ะไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ถามว่าผมได้ยินชื่อพี่สวัยเนี่ยมานานมากแล้วนะครับตัวจริงเสียงจริงซามูตัวจริงเลยนะครับ แล้วก็ได้เจอกับพี่สวัยเนี่ย ซึ่งน้อยครั้งนะผมไปเจอที่ที่ที่เรือนจำกลางเขาบินนะครับรู้สึกว่าจะเป็นวันงานกีฬานะวันงานกีฬาที่แต่ละแดนออกมาเตะบอลกันนะครับแล้วมาเจอกันที่สนามกลางนะครับผมได้เจอพี่สวัยแต่เราก็ไม่ได้คุยกันนะครับไม่ได้คุยกัน พี่สวัยตอนนั้นน่าจะอยู่ที่แดนแดนห้ามั้งนะครับแดนห้าผมไม่อยู่แดนเจ็ดนะครับแล้วก็ออกมาเนี่ยออกมาเนี่ยผมเจอนะครับเจอแล้วได้พูดคุยกับพี่สวัยนะครับเจอพี่สวัยครั้งแรกก็ที่วันที่พี่สวัยไปต่อยมวย นะครับที่ เวทีราชดำเนินนะครับในกาลครั้งหนึ่งไฟท์ นะครับ แต่ชื่อเสียงกิติศักดิ์นี่พี่ไหวนี่ <laughs> ผมบอกครับก็อย่างที่ได้ยินยินมาครับจาก ปากหลายๆคนนะครับจากพี่หมูคลองเตยนะครับหรือจาก จากประสบการณ์โดยตรงของพี่สวัยเองนะครับนั่นคือเรื่องจริงนะครับตั้งแต่เราหุเก่า นะครับเพราะพี่สวัยอยู่ข้างในมานานมากนะครับ และพี่สวัยเนี่ยเป็นคนที่ พูดจาสุภาพมากนะครับและอ่อนน้อมด้วยนะครับพูดจาครับผมไม่ว่าเขาจะพูดจากับรุ่นน้องรุ่นพี่นะครับพี่สวัยเป็นคนที่ให้เกียรติคนมากๆนะครับตรงนี้ผมชอบมากชอบพี่สวัยมากๆนะครับและประทับใจ มากๆเลยคือเวลาเรา ได้ได้ยินคำพูดจากคนคนหนึ่งที่เขาเขาเป็นรุ่นพี่ด้วยนะ แล้วเขาพูดจาถนอมน้ำใจพูดสุภาพกลับมาเนี่ยเรารู้สึกได้นะครับว่าพี่สวัยเนี่ยเป็นคนที่ ลึกๆเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนมากๆนะครับ ก็ตอบคอมเมนต์ให้น้องแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ